สวัสดีครับทุกทุกท่าน วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนั้นมาชมบอนสีนะครับผมที่เป็นบอนสียอดนิยมนะครับ นี่คือบอนสีพรหมพิมานกับชายชนนะครับผมทุกท่าน ซึ่งหลายๆท่านนั้นอาจจะมีครบกันแล้วนะครับแต่ว่าเนื่องจากลูกค้าหลายๆท่านนั้น เพิ่นสอบถามนะครับถึงรายละเอียดว่าเลี้ยงยังไงทำไมถึงสวยจังนะครับผม หรือว่าเลี้ยงยังไงให้กัดสีสวยนะครับวันนี้นะครับผมจะนำเคล็ดลับนั้นมาบอกกันนะครับผม ซึ่งบอนสีชายชนนั้นครับผมเนาะถ้าเพิ่นมีการป้ายตั้งแต่ยังเล็กๆนะครับผมจะ นานไปนะครับผมเพิ่นจะมีการป้ายที่สวยนะครับผมทุกท่านแล้วก็ กัดสีสวยนะครับ แล้วก็บอนสีพรหมพิมานนะครับผมซึ่ง สองต้นนี้นะครับผมเนาะมีอายุใกล้เคียงกันนะครับอันนี้ประมาณห้าเดือนนะครับผมทุกท่านจะได้ประมาณนี้เลยนะครับผม แต่ว่าบอนสีพรหมพิมานนั้นเพิ่นจะโตช้ากว่าเนื่องจากเพิ่น จะมีขาวเยอะกว่านะครับผมตรงนี้นะครับ นี่เลยนะ ที่จริงบอนสองชนิดนี้นะครับผมเนาะเพิ่นมาจากแม่พันธุ์เดียวกันนะครับเนื่องจาก กลายพันธุ์มาจากอัปสรสวรรค์นะครับผม ก็เลยหยิบยกมาเล่าสำหรับวันนี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคเกี่ยวกับวิธีดูแลนะครับผมเนาะ ว่าเทคนิคการดูแลนั้นอย่างไรเพิ่นถึงจะมีการกัดสีที่สวยนะครับผมเนาะ อันดับแรกก็คือเราจะเลี้ยงให้เพิ่นนะครับฟอร์มขึ้นมากลางๆก่อนนะครับผมเนาะแล้วเราค่อยบำรุงนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคเคล็ดลับดีๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ นี่สำหรับเคล็ดลับก็คือ ผมจะนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นหัวเชื้อนะครับ อันนี้ ถ้าท่านใดเคยทำนะครับผมก็จะรู้นะครับผมแต่ว่าทำง่ายครับผมเนาะเดี๋ยวค่อยบอกรายละเอียดถ้ามีใครสนใจนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปแยกออกไปนะครับผม นำหัวเชื้อตรงนี้นะครับผมมาผสมน้ำนะครับ นี่ครับ น้ำตรงนี้ก็เป็นน้ำเปล่าๆนะครับผมเนาะ เดี๋ยวจะเอาจุลินทรีย์มาผสมหนึ่งฝานะครับผมเนาะ นี่ครับเราผสมเข้าไปหนึ่งฝานะครับผมแล้วค่อยเขย่าขวดนะครับผม อันนี้จะเป็นอาหารชั้นเลิศนะครับผมสำหรับ ต้นไม้ต่างๆนะครับผมผักต่างๆก็สามารถที่จะ ทำลักษณะเดียวกันนี้ได้นะครับผม อันนี้คือเป็นอาหารเสริมสำหรับต้นไม้นะครับผม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับทุกท่านก็อาจจะเคยศึกษามาแล้วนะครับผมเนาะที่เรียนรู้การเกษตรนะครับผม นะครับทำการเขย่านะครับผม นี่ครับ น้ำก็จะเป็นออกชมพูนะครับผมเนาะทุกท่าน แล้วเราก็ ทำการเติมนะครับผมโดยที่มีถาดรองนะครับผม เราจะทำการลดนะครับผมเนาะลงไปในกระถางนะครับ แล้วก็มีถาดรองไว้ข้างล่างนะครับผมเนาะทุกท่าน นี่ ลดลงไปเลยนะครับผม อันนี้คืออยากให้เพิ่นผ่านรากลงไปนะครับผม ใส่ลงไปหมดเลยนะครับผมเนาะ นี่ครับ พอน้ำเพิ่นผ่านลงมาเพิ่นก็จะมีถาดรองไว้ข้างล่างนะครับผมเนาะ แล้วรากส่วนต่างๆที่อยู่ข้างล่างนั้นเพิ่นก็จะดูดซึมขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ แล้วสูตรนี่นะครับผมเนาะ เราจะต้องมาตั้งไว้ตรงแดดนะครับผมตรงตอนเช้านะครับผมเนาะเพื่อเพื่อให้สังเคราะห์แสงดีๆนะครับผมเนาะ ตรงนี้นะครับก็เป็นเทคนิคดีๆที่หลายๆท่านนั้นอาจจะ ยังบ่เคยทำนะครับอันนี้เอาไปลองเบิ่งเด้อครับผมแล้วก็การปรุงดินนะครับผมเนาะ การปรุงดินก็คืออันนี้ก็คือสูตรทั่วไปนะครับผมเนาะบ่ได้ซับซ้อนอย่างเนื่องจาก หลักๆก็คือใบก้ามปูหมักคือเก่าแหละครับผมเนาะแล้วก็เป็นนาดินนะครับ แล้วก็ผู้ใดมีมูลสัตว์ก็คือเก่านะครับผมเนาะผสมเข้าไปจากเล็กน้อยนะครับผม นี่ครับวันนี้ก็ ไขข้อสงสัยสำหรับคนที่สอบถามมานะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับผมหรือว่าใครที่ สำหรับคนที่ เลี้ยงบอนแล้วบ่โตบ่งามบ่สวยนะครับผม นี่ครับบอนหน้าหนาวนี่ถ้าเรา เลี้ยงนะครับต้องให้น้ำเพียงพอนะครับผมทุกท่าน นี่ครับคนที่เลี้ยงพรหมพิมานนะครับผม ถ้าเพิ่นบ่ป้ายนะครับแรกๆนะครับบ่ต้องตกใจเด้อครับผมเนาะสุดท้ายนะครับ เพิ่นก็ป้ายสวยคือเก่านะครับผมนี่นะครับ อันนี้คือยอดใหม่ล่าสุดของเพิ่นนะครับออกมาอย่างนี้เลยนะครับผมเพิ่นมีการสร้างหัวนั่นจะทำให้ต้นไม้เรานะครับค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็หลอดใหม่ออกมาล่าสุดนะครับผมเนาะ นี่ครับอันนี้ก็ป้ายออกมาตั้งแต่ยังอยู่ในหลอดนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ แล้วก็จะเป็นต้นนี้นะครับผม นี่ครับผมเนาะแดงดีตั้งแต่ แทงยอดมาเลยนะครับผมทุกท่านอันนี้จะ เป็น ข้อพิสูจน์หนึ่งนะครับผมเนาะว่าถ้าเราเลี้ยงเอาใจใส่สักหน่อยนะครับก็จะ ทำให้ เป็นมีสีที่สดใสนะครับผมทุกท่านแล้วก็จะมี เอ่อ ความสวยนะครับสำหรับ ชายชนแล้วก็พรหมพิมานนะครับผมเนาะ ก็มื้อนี้นะครับผมเนาะ มาบอกเทคนิคกันนะครับเผื่อใครมีข้อใดสงสัยนะครับก็ สามารถที่จะพิมพ์มาสอบถามได้เด้อครับผมเนาะสำหรับ อันนี้นะครับถ้ามีคนสนใจเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกไปนะครับผมแต่ว่าถ้า จังใดก็ไปลองค้นหาเบิ่งนะครับผมเนาะซึ่งวิธีการการบ่ยุ่งยากหยังนะครับผม อันนี้ผมทำมาเป็นปีแล้วนะครับผมเนาะเอาไว้ใช้กับการเกษตร หรือว่าเกี่ยวกับบอนสีต้นไม้ต่างๆนะครับผมสามารถใช้ได้เลยครับผมเนาะเพราะว่าจะทำให้เพิ่นสังเคราะห์แสงได้ดีแล้วก็รากเดินดีนะครับผมเนาะบอนแข็งแรงนะครับ ต้นไม้สวยนะครับผมเนาะเนื่องจาก จะมี การ สร้าง หัวแล้วก็สร้างต้นได้ดีนะครับผมเนาะ แล้วก็ปัจจัยหนึ่งก็คือ ถ้าเรามีแสงแดดให้เพิ่นเพียงพอนะครับผมเนาะ ช่วงเช้านะครับผมเนาะก็ทำให้เพิ่นนั่นสีสวยนะครับเจริญเติบโตได้ดีนะครับผมซึ่ง ตรงจุดนี้นะครับผมหลายๆท่านนั้นก็อาจจะอยู่ในร่มนะครับผมเราก็ หามุมนะครับที่ขยับออกมาให้เพิ่นเจอแสงแดดเด้อครับผมเนาะเพื่อจะให้เพิ่นมี สีที่สวยนะครับกัดสีสวยแล้วก็การอาบแดดจักหน่อยเด้อ สำหรับวันนี้นะครับผมเนาะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมนะครับมี ข้อสงสัยหรือว่า เทคนิคอันใดที่อยากรู้นะครับก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาเด้อนะครับผมสำหรับคนที่ดูคลิปครับผมนะก็กดไลค์ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหรือว่ามีอย่างก็คอมเมนต์มาครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ